ใครที่เข้ามาดูใหม่นะ ผมบอกเลยว่าอย่าไปคิดว่าราคารถมือสองมันต้องเหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับสภาพ ขึ้นอยู่กับเลขไมล์ขึ้นอยู่กับหลายอย่างเลย อย่างสองคันเนี่ยพี่ สีเทาดำกับสีดำรุ่นเดียวกัน ปีเดียวกัน ราคาต่างกันหนึ่งแสนอ้าว พี่งงแล้วดิว่ามันเกิดอะไรขึ้น รถผมไม่มีชนอยู่แล้วครับ รถ เอ คา พี่ไม่ต้องห่วง ผมไม่ขายรถชน น้ำท่วมผมก็ไม่ขาย ไมกอผมก็ไม่ซื้อ คือไม่ซื้อไม่ขาย ไม่ใช่ไม่ขายอย่างเดียวนะ บางคนบอกไม่ขายอย่างเดียวแต่ซื้อ อ่าไม่ใช่ละ แต่ของผมอะไม่ซื้อและไม่ขายพี่ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ ปี สองพันยี่สิบสาม เกียร์สิบ speed ทั้งคู่ ปี สองพันยี่สิบสาม เกียร์สิบ speed ทั้งคู่ คันนี้ไมล์สี่หมื่นโล คันนั้นไมล์แปดหมื่นโล ต่างกันแสนหนึ่งครับพี่ ผมขายคันนี้ หนึ่งสองเก้า คันนี้ หนึ่งหนึ่งเก้า ผมจ่ายประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะ ซื้อให้นะครับนะ เคลือบแก้วให้ warranty ศูนย์ทั้งสองคันอ่ะห้าปีแสนโล ห้าปี ห้าปีแสนห้าหมื่นโล ไม่ใช่แสนโล ห้าปีแสนห้าหมื่นโล ยังเหลือ การรับประกันยาวๆ